สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเข้าสวนพริกของแม่นะคะ แปลงนี้จะเป็นพริกแดงอัมพวา แม่ปลูกเอาไว้อายุก็น่าจะประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะคะ เพราะว่าก็มีเก็บเกี่ยวไปแล้วรอบหนึ่ง2รอบนะคะ อันนี้คือที่แม่ยังเก็บไม่ทันเนาะ เห็นลูกแดงๆ เพราะว่าทำคนเดียวนะคะ ก็ใช้ ช่วงเวลาว่างทำ ก็ทำไม่ค่อยทันนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนค่ะ ร้อนมาก แล้ว ช่วงที่แม่ปลูกอะค่ะ เป็นช่วงหน้าร้อน แล้วพริกอะมันก็จะไม่ค่อยโตอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ต้นแกนๆนะคะ เหลืองๆแกนๆไม่ค่อยสูงด้วย เพราะช่วงเมษาพฤษภาช่วงนั้นนะคะ จะเป็นช่วงที่ร้อนมาก เนี่ยก็เลยทำให้พริกไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แต่ก็พอได้เก็บ กินเก็บขายนะคะ ส่วนใหญ่แม่จะเก็บพริกแดงเนี่ยค่ะไปตากแห้งนะคะ ตากเป็นพริกแห้ง แล้วก็เอาไปคั่ว ทำเป็นพริกป่นขาย ดูนะคะ ต้นเล็กๆ <laughs> มีอยู่ประมาณ 4-5 แถว 4-5 แถวนะคะ จะเป็นพันธุ์อัมพวาทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะ 4-5 แถว แม่ก็จะทยอยเก็บนะคะ ตรงที่เห็นแดงๆอยู่นี้นะคะ ดกมาก ดกมาก แดงๆนี่ดกมากเลย มีทั้งเขียวทั้งแดงเลยนะคะ มันออกไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ ก็ต้องทยอยเก็บไปนะคะ ตรงนี้ก็คือที่แม่ยังไม่ได้เก็บเนาะ ยังไม่ได้เก็บ ลูกก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็พอใช้ได้อยู่ พริกหน้าแล้ง ออกเป็นช่อเลยค่ะ นี่คือข้อดีของพริกอัมพวานะคะ เขาจะออกดกมาก ออกเป็นช่อเลย ก็คือต้นหนึ่งจะได้ปริมาณพริกเยอะนะคะ เยอะกว่าพันธุ์อื่นๆนะ รุ่นนี้ก็น่าจะได้เก็บอีกประมาณ2ครั้งนะคะ อีก2ครั้งก็น่าจะ หมดรุ่นแล้วล่ะค่ะ ก็จะเข้าหน้าฝนละ ก็คงจะไม่ได้ปลูกแล้วนะคะ ดูบางลูกก็แห้งคาต้นเลยค่ะ เนี่ย เก็บไม่ทัน ทั้งลูกแดงลูกเขียว มันไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะ เนี่ยกำลังออกดอกอยู่ก็มีนะคะ พริกรุ่นนี้นะคะ แม่ซื้อต้นกล้า มาทั้งหมด 5 ถาดนะคะ ถาดละ 100 ต้น รอบนี้คือไม่ได้เพาะ ต้นกล้าเองนะคะ ก็ซื้อมาจากร้านที่เขาเพาะขายนะคะ แต่ว่าเราก็เลือกเป็นพันธุ์อัมพวามา เพราะว่ามันจะดกนะคะ ดกมาก ถาดหนึ่งก็จะปลูกได้ 1 แถวพอดีนะคะ แถวก็จะยาวไปนู่นเลยนะคะ ยาวเป็นแถวไป ช่วงนี้สวนของแม่ก็จะมีแค่มะเขือเปราะเจ้าพระยา มีพริกนะคะ แล้วก็เป็นผักบุ้งแก้วอยู่แปลงอีกด้านหนึ่งนะคะ มีสวนผักอยู่ข้างบ้านก็สะดวกดีนะคะ เวลาเราอยากจะเก็บไปทำกับข้าว อยากเก็บไปใช้ไป กินไปใช้นะคะ ก็เดินเข้าสวนได้เลย เพราะว่าอยู่ข้างๆบ้านนี่เองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกะเพราโหระพาก็มีนะคะ แต่ว่ามีในจำนวนที่ไม่มากเนาะ มีติดไว้นิดหน่อย แต่ที่มีเยอะหน่อยก็จะเป็นพริกเนี่ยแหละค่ะ พริก แล้วก็มะเขือเปราะเจ้าพระยา แล้วก็ผักบุ้งแก้วนะคะ ผักบุ้งแก้วจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ค่อยถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้ก็พาดูพริกไปก่อน ลูกมันจะเริ่มเล็กลงแล้วค่ะ เพราะว่าเก็บไป2ครั้งแล้วนะคะ 2-3 ครั้งแล้วล่ะเก็บไป อันนี้ก็จะเริ่มลูกเล็กลง ยังดกอยู่เหมือนเดิมนะคะ ความดกนี่คือดกอยู่เหมือนเดิมเลย แต่ว่า ลูกเขาจะเริ่มเล็กลงนะคะ ถ้าเรามีเวลานะคะ มีเวลามาพรวนดินให้เขาให้รากเขาได้รับไนโตรเจนนะคะ ให้มันแบบอากาศถ่ายเทมาพรวนดินให้มา ใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอก เป็นขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูนะคะ ใช้แค่ปุ๋ยคอกพวกนี้ค่ะ ก็มันจะดีมากๆเลยนะคะ พริกก็จะงาม แต่อันเนี้ยที่เห็นว่ามันไม่งามเนี่ย มันร้อนจริงๆค่ะ ช่วงเมษาพฤษภาที่ผ่านมา ร้อนจนแบบใบไหม้เลยอะค่ะ แล้วก็วิธีให้น้ำของแม่นะคะ ก็จะไม่ได้วางสายน้ำหยดหรือระบบน้ำอะไรนะ ก็คือเดินรดน้ำเอง ด้วยความที่คือแม่ปลูกไม่เยอะนะคะ มันก็มีแค่5แถว แล้วก็อยู่ข้างบ้านแค่นี้เอง แม่ก็อาศัยช่วงเวลาช่วงเช้าๆตื่นเช้ามานะคะ ตี 5ก็มายืนรดน้ำนะคะ รดน้ำพริก รดน้ำผักตอนเช้าๆเนี่ยค่ะ ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเนาะ เพราะว่ามันก็มีแค่5แถว ก็เลยใช้วิธีรดเองนะคะ ถือสายยางเนี่ยแหละค่ะ ลากสายยางเนี่ยแหละเดินรด ทุกเช้านะคะ ปีหนึ่งแม่จะปลูกพริกก็ประมาณ2ครั้งนะคะ ช่วงต้นปีครั้งหนึ่ง แล้วก็เว้นช่วงหน้าฝนไป เพราะช่วงหน้าฝนนี่ทำยากมาก เคยปลูกแล้ว แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าพื้นดินมันค่อนข้างจะแฉะชื้น แล้วพริกมันก็ไม่โตนะคะ แม่ก็เลยปลูกแค่ปีหนึ่ง2ครั้ง ก็คือต้นปีครั้งหนึ่ง แล้วก็ปลายปีอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ก็จะเว้นช่วงหน้าฝนไป ตรงนี้แม่เก็บลูกแดงๆไปหมดแล้วนะคะ เหลือลูกเขียวๆอยู่ ก็รอเก็บอีกทีรุ่นหน้ารอสุกนะคะ แม่ทำไม่ทันจริงๆนะคะ พอมาดูแถวนี้ลูกสุกลูกแดงๆเต็มเลย แม่บอกอยู่นะคะว่ายังเก็บไม่หมดเนาะ เก็บได้แค่บางแถวอยู่เลยนะคะ เพราะว่าก็มีอย่างอื่นต้องทำอีกเยอะนะคะในสวน ก็ทยอยเก็บเอา เนี่ยก็แถวนี้คือที่แม่ยังไม่ได้เก็บนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะถ่ายคลิปให้ดูก่อน หลังจากถ่ายคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ จะมาเก็บกับแม่นะคะ ช่วยกันเก็บ2คน วันนี้ก็คิดว่าน่าจะเก็บหมดนะคะ เก็บไปฝากเป็นรุ่นเดียวกันเลย ฝากแห้งๆแล้วก็เก็บเอาไว้ทำพริกป่น หรือว่าบางทีมีลูกค้ามาขอซื้อเป็นพริกแห้งนะคะ แม่ก็ขายนะคะ โลละ150บาท เนาะ เนี่ยค่ะ ใครที่ดูคลิปแล้วสนใจอยากจะปลูกนะคะ ก็ลองดูนะคะ เริ่มระยะเวลาในการปลูกก็คือตั้งแต่หยอด เมล็ดพันธุ์ลงจนงอกเป็นต้นกล้านะคะ ประมาณ1เดือน 1 เดือน เอาต้นกล้ามาลงแปลงปลูกอีกประมาณ2เดือน ครบ 3 เดือนหรือ 90 วันก็จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะคะ ลองดูนะคะ ปลูกไม่ยากค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ